สวัสดีครับพบกับผมลอง Official นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอ่าสโมสร Manchester United นะครับ ก็จะเป็นกรรมการ full team แล้วก็จะเอาไปลง rank อ่า หนึ่ง เอ็ม เนาะ ส่วนอันนี้คือทีมที่ผม full นะครับผม ในนี้คือถ้าแนะนำก็คือแนะนำอ่าอ่าอันอันโตนี่เนาะลองเปลี่ยนเป็นตี หนึ่งร้อยสอง นะครับ ก็จะเป็นอ่า สิบแปด เอ็ม นะครับผมก็พอดีแหละ งบไม่เกิน ห้าสิบ เอ็ม หรอก อยู่ๆขึ้นลงประมาณนี้เนาะตอนนี้ราคามันกำลังคงที่เนาะกำลังลงเนาะแนะนำอ่าไปเลือก full team เนาะส่วนอ่าบูโน่นะครับบูโน่ผมจะเปลี่ยนเป็นตัว หนึ่งร้อยห้า เนาะอันนี้ในในคลิปก็จะเป็นรูปเก่าเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะครับ ลง rank นะครับผม โอเค rank ก็ตอนนี้ก็ผมก็กำลังจะขึ้น หนึ่ง เอ็ม เนาะแล้วใช้ Manchester United ในการไต่ rank เนาะโอเคครับ ทีมของเขามาในแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง เนาะของผมจะมาในแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง เนาะครับผม เพราะว่าแผนนี้มันจะเข้ากับระบบแมนยูเพราะว่าผมจะเล่นเป็นปีกต่ำเนาะแนะนำมาถ้าทีมเราเป็นรองเราแนะนำเล่นปีกต่ำเนาะเพราะว่าถ้าทีมทีมเราเป็นรองอ่ะปีกต่ำอ่ะมันจะช่วย support แบ็กเนาะแบ็กเราถ้าปีกขึ้นสูงจะไม่มีตัวซ้อนแบ็กนะครับแล้วแบ็กมันก็จะลำบากนะครับโอเค ขึ้นเกมมาสลาตันให้มาบูโน่บูโน่ยกคืนสลาตันเอ้าลูกนี้หลุดเลย ลูกนี้หลุดเลยสลาตันไหลมาบูโน่โล่งๆแล้วก็เรียบร้อยครับผมบูโน่หนึ่งร้อยห้าครับผมขึ้นนำหนึ่งศูนย์เนาะโอ้โหเพิ่งเริ่มนะครับอ่าเราได้เปรียบตรงเราบีบเขาฝั่งขวามือแล้วก็เขาเสียบอลเนาะแล้วเราก็โต้กลับเร็วเนาะครับผมขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับ สวยงามนะครับ ลูกนี้แบบบอลระบบอะถ้าบอลระบบอะให้ปรับสมดุลนะครับผมแนะนำอะพวกแผนหน้าสองอะจะเป็นบอลระบบนะครับ ถ้าแผนหน้าสี่หน้าสามอะจะเป็นบอล attack เนาะสามารถปรับระบบก็ได้หรือว่าปรับเป็นการบุกก็ได้นะ บุกมันจะรวดเร็วเนาะถ้าบอลสี่สามแต่ผมแนะนำเป็นบอลระบบเนาะถ้าเป็นแผนหน้าสองเนาะพวก สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ สอง สอง หรือว่าจะเป็น สี่ สี่ สอง เนาะเอ้าลูกนี้มาหลุดหรือเปล่าฟาวเนาะนะครับ เราได้ฟาวจังหวะนี้ได้ฟาวเฟรดนะเตะขึ้นไปเฟรดโยนขึ้นไปมงบอลยังคุกคิกอยู่ ให้คืนมาวาราน วาราน วารานวน วน วารานไหลมาบูโน่ บูโน่ บูโน่โดน อ่าทำฟาวนะครับ ลูกนี้ บูโน่ทำฟาวนะครับ ลูกนี้ได้ฟรีคิกนะ จังหวะนี้เขาวิ่งเอาตัวไปปิดนะครับ ผมจะใช้ลูกสูตรเนาะ ไหลมา มาร์ติเนส ปั่นซ้าย โอ้โห คมกริบครับลูกนี้ ลูกสูตรนะครับผม ไอ คิว สองร้อย ดู ดูภาพช้าแบบ มาร์ติเนสคมมากเลย ดูภาพช้าครับไหลมามาร์ติเนสพลิกแล้วปั่นด้วยซ้ายนะครับพลิกขวาปั่นซ้ายโอ้โหบอลเสียบสามเหลี่ยมนะครับ ขึ้นนำสองศูนย์นะครับผม จังหวะนี้ เขาขึ้นเกมมาฝั่งซ้ายโดยเดวิดเดวิดยังติดดาโร่ ดาโร่ไหลมาให้แอนโทนีแอนโทนีจี้ขึ้นไป จี้ขึ้นไปแอนโทนี แอนโทนียังไงแอนโทนีโดนดึงจะล้ม ถ้าเป็นแอนโทนีร้อยสองนะจังหวะดึงเมื่อกี้อาจจะดึงเราไม่ได้เนาะเพราะว่าเป็นแอนโทนีเก้าสิบมันเลยแบบเสียเปรียบหน่อยจะโดนดึงเสียจังหวะหน่อยเขาไหลยาวมาลูกนี้ ลูกชอซ้อนได้สวยครับผม ลูกชอชอให้มา จังหวะนี้บูโน่ให้มาแรดฟอร์ด แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดคองให้มาบูโน่ บูโน่ให้สลาตันโอ้โหสลาตันโดนชน ฟาวอีกแล้วโดนฟรีคิกอีกแล้วลูกสามไหม ลูกนี้ ลูกนี้ยังไงยิงโอ้โหวาดมือใกล้ไปหน่อยโอ้โหวาดแล้วก็เซฟได้ถ้าวาดมือชิดเสานิดเดียวเนี่ยผมว่าเช็ดเสาเข้าเลยนะลูกเมื่อกี้นี้โอ้โหผมยิงฟรีคิกแบบไม่ค่อยพลาดเป็นไง จังหวะนี้โยนมาปุ๊บ วาลานมงแล้วยิงโอ้โหยังลุกขึ้นมาซ้ำได้เนาะบอลมันขลุกขลิกลุกขึ้นมายังยังไม่ขาดนะครับยังสองศูนย์อยู่ ลูกนี้ท้ายเกมเขาขึ้นเกมมาโดยเดวิส เดวิสไหลมา อาฟองโซเดวิสให้มา เวนาซิอุสเวนาซิอุสไหลมาเปเล่วนให้มาลูกนี้สวยกิสมัน ให้มาคันโตนาคันโตนายกโอ้โหลูกนี้โล่งๆ ติดเซฟนาซาครับโอ้โหสวยเอ้ายังเตะติดอีกกิสมันซ้ำอีก เตะเอายังเคลียร์ไม่กัดแล้วก็ยิงแล้วก็ติดเซฟนาซาอีกโอ้โหบอลชนเสาเราเคลียร์ได้นะครับ ยังยังไม่หมดเวลาแล้วดาโลเคลียร์อีกทีโอ้โหครึ่งแรกใจแทบขาดนะครับผมถ้าจบ หนึ่งสองเนี่ยเราอาจจะแบบ เขาอาจจะแบบไม่ได้กลัวเราเลยเนาะอันนี้เราจบสองหนึ่งเนาะโอเคหน่อย ยังไปต่อได้นะครับผมโอเคมายังต่อได้นะครับจังหวะนี้ขึ้นเกมโดยสลาตันเนาะเราสลาตันได้เขียนเอาครึ่งหลังมา บอล แอนโทนีให้ดาโรเฟสแอนโทนี ไหลให้ดาโร ดาโรเอ้ากดผิดไม่เป็นไรบอลยังได้อยู่ ส่งผิดอีกแอนโทนีอ่ะมันไม่ใช่อ่าเขาเรียกอะไร มันไม่ใช่นักเตะแมนยูเนาะมันเป็นนักเตะอาแจ็คมันเลยทำให้เล่นไม่ค่อยเข้ากับระบบเท่าไหร่ผมแนะนำให้เล่นตัวหนึ่งร้อยสองเนาะมันจะได้เข้ากับระบบแล้วมันจะตรงแผนนี้พอดี จังหวะนี้ งบไม่งบ ห้าสิบ เอ็ม นะครับ จังหวะนี้ไหลมา วารานยังประกบเฟอร์นันเดสอยู่ เฟอร์นันเดสโยนมา เอ้ายังเคลียร์ได้โดยดาโร่นะครับวิ่งบี้มา ดาโร่ บอลถึงคันโตนาคันโตนาให้มา กิสมันคืนหลังไป ไหลมาจูดให้เฟอร์นันเดส เฟอร์นันเดสหักแล้วปั่น โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ เฟอร์นันเดสเขาปั่นซ้ายไม่ตรงกรอบนะครับ ยังยังสองศูนย์อยู่ ตึงจัดนะครับผม มาโยนมา จังหวะนี้แรดฟอร์ดหลบมาสวย แรดฟอร์ดจี้ แล้วหลบมาให้มาที่คาเซ คาเซให้บูโน่ บูโน่คืนสลาตัน สลาตันหลบหนึ่ง วนอยู่ มันไปยากเนาะ ไหลมา ไหลมาแรดฟอร์ดให้มาแอนโทนี แอนโทนีจิ้มมาลูกนี้ เฟส โอ้โห ฟาวนะ ฟาวนะครับผม ลูกนี้ฟาว เขาเปลี่ยนตัวเนาะ ลูกนี้ยิงเหมือนเดิมครับ เราสายยิงอยู่แล้ว บอลไม่เช็ดเนาะ แล้วก็เซฟได้ไป เกือบเข้านะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าลูกตั้งเตะนี้เราได้เปรียบมากนะครับ ตอนนี้ หม่งตั้งมา โอ้โห เขายังสกัดได้ติด แล้วมาร์ติเนสยิง ติดบล็อกอีก ก็คิดว่าจะฉลับเข้าสักหน่อย โอ้โห ยังสองศูนย์อยู่เนาะ เราบิเราแบบจะปิดกล่องให้ได้เนาะ เกมนี้โยนมา มง โอ้โห มาร์ติเนสคว้าอยู่เลยนะครับผม ลิซ่ายิงนะครับ เมื่อกี้ติดบล็อกออกไป มาร์ติเนสยังรับได้เนาะ เอลมาร์ติโน่เนาะ จังหวะนี้มีมาร์ติเนสสองคนด้วยงงไปหมด โอเค นาทีที่แปดสิบสี่ยังสองศูนย์อยู่เนาะ เขาเตะลูกฟาวมา จูดไหลมาให้คันโตนา คันโตนาให้ลูกนี้มาเปเล่ยก ยังเคลียร์ได้อยู่ลูกชอ ไหลมา ยัง โอ้โห สลาตันหมดแล้วแหละ โดนชนล้มเลย ลูกนี้คันโตนา คันโตนายังติด มาร์ติเนส สวย จะสวนไหม สวนไม่ได้ครับ ยังเฟสจิ้มมา คาเซ คาเซให้มาแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดคืนบูโน่ บูโน่ โอ้โห จบเกมครับ สองศูนย์ ตึงจัดครับ แบบกว่าจะได้คลิปนี้ก็แบบเสมอ สองสอง มั่ง แพ้ สองหนึ่ง มั่ง หรือว่าก็แพ้เขา สองศูนย์ มั่ง กว่าจะได้คลิปนี้ก็ตึง ตึงเพราะว่าตัวไม่ได้ train ถ้าตัว train สามสิบ ผมว่าโหด บอกเลยแมนยู หนึ่งบอลเป็นระบบด้วย full team บอลเป็นระบบได้เปรียบนะครับผม ถ้าใครสาย full team ลองดูนะครับ หรือว่าใครแฟนแมนยูลองมา full team ดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ